สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนเทิงพี่น้อง คนไทย พี่น้องเพื่อนบ้าน ทุกภูมิภาคพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาทบทวน ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นะครับเป็นได้ทั้งพืชสมุนไพรและไม้มงคล นะครับเป็น พืชประเภทว่านพี่น้อง ซื้อเหล้าซื้อ มีหลายชื่อ ว่าน มโนราเพิ่นเกินว่านมหาอุดเพิ่นเกิน ว่านอุตพิษเกินพี่น้อง บางหมองเอิ้น ว่านคางคก ว่านข้างคกพะนะ ปีที่แล้ว กะโป๋ Channel ไปขอเพิ่นมาปลูก ปีนี้ลงหัวซ้ำนี่ ลักษณะ ลักษณะใบเด้อพี่น้องเด้อเป็นโอ้ย ลักษณะใบเป็นแบบนี้การใบต้องสีนี้เด้อพี่น้อง นี่ การใบสีม่วง นะครับ การใบเราจะสีม่วงแล้วก็ใบยาว รูปใบเรานี่เป็นแบบนี้พี่น้อง เป็น มีอยู่สามแขก ใบกลางที่เป็นปลายหอก การใบสีม่วง สาเหตุที่ กะโป๋ Channel อยากนำเสนอก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังสิเริ่มเป็นดอกพี่น้องนี่ กำลังสิเริ่มเป็นดอก กำลังแท่งกลวยขึ้นมา พอตะบานออกมาข้างในที่เป็นสีแดงม่วงนี่พี่น้อง บีบตัวนี้ที่เป็นสีแดงม่วง หลังจากที่เบิ่นบานแล้วกับพี่น้องเอ้ยว่าที่นี่ เหม็น กินของเรา เหม็นเหมือนเหมือนกับอาจมเหมือนกับอุจจาระ สัมพ่อเพิ่นมีชื่อเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านขี้ผู้เฒ่าพะนะพี่น้อง มื้อนี้ที่เว้าเรื่องความเป็นมงคลของเราแนวใดที่ เราเป็นว่านมหาอุดพี่น้องคนสมัย แต่เฒ่าเก่าแต่พ่อแต่แม่ แต่พ่อแม่ก็ยังพันใดรุ่นปู่พี่น้อง รุ่นปู่ เขาเจ้าที่นำเอาว่านนี่ ตากแห้ง นะครับพกติดตัวล่ะ ตัดเอาขนนี่ออกตัดเอาหากนี่ออกก็พกติดตัวนะครับเชื่อว่า เฮ็ดให้ หนังเหนียว รอดพ้นจากศาสตราวุธ ปืนผาหนาไม้ต่างๆ เพราะว่าคนสมัยเก่านี่เขาเจ้าเดินทางไปค้าโดยการขี่เกวียน ไปขายสินค้าต่างอำเภอต่างเมืองต่างแขวงต่างหยังต่างๆพวกโจรผู้ร้ายหลายๆพี่น้อง ก็เลยต้องพกว่านมหาอุดหรือว่านมโนรานี่ไปนำเพื่อ ความคงกระพันชาติ นะครับเพราะว่าคนสมัยเก่านี่ เขาบ่ได้ใส่ขีปนาวุธยิงกันนะเขาใส่ปืน แก๊ปใส่ดาบ นะครับ ว่านหมู่นี้คนสมัยเก่าเชื่อว่านะครับเฮ็ดให้หนังเหนียวเฮ็ดให้คง ก็เลยต้องพกไปนะครับพอถ้าเขาสู่ฤดูฝนก็เอามาฝังไว้ดินคือเก่าก็เกิดเป็นต้นแบบนี้แหละพี่น้อง เกิดเป็นต้นแบบนี้เขาเจ้าที่มักอยู่ตามสายร่องน้ำ ตามที่ชื้น นะครับ พอตะดินแห้งแน่หมดฤดูฝนก็ลงหัว นะครับเขาเจ้ามีมือเก็บมือกู้ของเขาเจ้าเลยพี่น้องคนสมัยเก่านะ ขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันอังคารนั่นสิเขาเจ้าก็จะไปกู้ กู้กับว่าทำพิธี ตามความเชื่อของเขาเจ้าล่ะปลุกเสกแล้วก็พกติดตัว พอถ้าเขาสู่ฤดูฝนเขามาฝังไว้คือเก่า นะครับ จุดสำคัญของว่านชนิดนี้ก็คือกินของเราเนี่ยที่เหม็นนี่พี่น้องเวลา เขาเจ้าว่านิยมให้ปลูกไก่บ้านไก่ที่พักนะเพราะว่าพอตะบานขึ้นมานี่กินที่เหม็นเลยเหม็นแบบใดที่พี่น้องเหม็นคือฉี่ เหม็นคืออุจจาระ นะครับสมพอเรามีซื้อเอิ่นว่าฉี่ผู้เฒ่าตัวแล้วก็มีหลายสายพันธุ์นั่นเด้อพี่น้อง หลายสายพันธุ์นำถ้าที่น้องที่ ถ้าคนสมัยเก่าเขาเจ้าสิบริโภคนะบริโภคว่านเนาะ อันนี้นี่กะโป๋ Channel บ่แนะนำเด้อเพราะว่าว่านตัวนี้นี่แห้ง พี่น้องแห้งแบบใดที่ เฮ็ดให้ระคายเคืองขั้นรุนแรง เอาง่ายคันปากคันคอบอกง่าย นะครับผู้แพ้ก็แพ้ถึงกับบวมเลยน้ำลายยืดเลย ถ้าเราผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าที่ผสมกล้วยตัวพี่น้องฝานกล้วยเป็นแว่นแล้วก็ฝานตัวนี้เป็นแว่นทาบกันขึ้นครับแฮมเบอร์เกอร์นะพี่น้องนึกออกอยู่ตัว แล้วก็กินลงไปบ่ต้องยำ กลืนลงไปเลย นะครับ แต่ถ้าเขาเจ้ากำหนดว่าสามฝานเจ็ดฝานอะไรยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนี่มื้อนี้แต่ว่ากะโป๋ Channel นำเสนอว่า เป็นว่านมหาอุดของคนโบราณ นะครับ ชื่อว่าว่านมโนรา หรือว่านมหาอุดหรือว่านคางคกเพิ่นเกินว่านอุตพิษก็เอิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่ง นะครับ ที่เป็นที่ให้กำลังใจกะโป๋ Channel คือเก่า ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะแจ้งเตือนเพื่อท่านที่บ่ได้พลาด ตอนกะโป๋ Channel ออกคลิปใหม่ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับเจอกัน คลิปหน้า กะโป๋ Channel ก็กล่าวเข้ามาสำบายดีเด้อพี่น้อง